ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณมากกลับมาสู่รายการเราอีกครั้งครับ นี่คือ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองไป
ผู้ชายคนนี้มีเสน่ห์มากนะ
ใช่
เราจำเป็นต้องรู้จักเขาให้มากและเราก็จะหลงรักเขาเหมือนกัน
นี่ แต่ที่ผมชอบอย่าง ผมเจอเขาทีไรนะเขาจะพูดกับผมทุกที
ยังไง ครับ
ครับ
อาครับอาครับอาดูกล้ามผม
โอ้
อาครับผมยังออกกำลังกายอยู่ตลอดนะผมโอ้โหแล้วกล้าม
ย
โอ้โห
ใหญ่จริง
กล้ามใหญ่แล้วเขาต่อย
work out สุดๆ
พี
มวย
เคนี่แขนเนี่ยนะแขนเนี่ยเท่าขาผมนะผมไม่ได้พูดเล่นนะใหญ่จริง
ออกกำลังกายทุกวัน
แต่ความมีระเบียบวินัยมันสำคัญไม่ใช่เหรอ มันสำคัญจริง ๆ ครับพีเคครับ
เอาละครับวันนี้เยี่ยมๆมองๆครับเราจะได้คุยกับหนึ่งพิธีกรที่ตอนนี้เรียกว่างานชุกสุดนะ
ขายดีขายดี
ขายดีมากเลยเอาพี่พีเคสวัสดีครับ
สวัสดีคุณพีเค
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
พี่พีเคทำยังไงถึงจะมีแบบเนี้ยถึงจะเป็นพิธีกรได้ขนาดพี่
อย่างเดียวเลยคือต้องประสบการณ์ ไม่มีทางที่เด็กจบจากที่ไหนมาถึงปุ๊บจะเป็นพิธีกรอันดับต้นๆของเมืองไทยได้ ทุกอย่างมันต้องมาจากความไว้วางใจของคนดูและของลูกค้าด้วย แต่สิ่งพวกนี้มันไม่ใช่ออกมาถึงหน้าตาดีปุ๊บจะได้เป็นอันดับต้นเลยไม่ใช่
ถามนิดนึงวันนี้ทุกคนเชื่อมั่นแล้วพีเคคือพิธีกร
อืม อืม
วันที่อยู่นิวยอร์ก
อืม
มองภาพตัวเองอยู่เมืองไทยเคยมองเป็นภาพพิธีกรแบบนี้ไหม
วันที่อยู่นิวยอร์กมองภาพเป็นนักร้องแกรมมี่ตลอด
จริงเหรอ
จริงอยากเป็นนักร้องตั้งแต่อายุ14แล้วต้องเป็นที่แกรมมี่ด้วยเพราะว่าสมัยก่อนที่นิวยอร์กอ่ะทุกร้านอาหารไทยแม่งต้องมีคาราโอเกะแกรมมี่
ฝันที่ยิ่งใหญ่กับไม่ได้เป็น
ได้พี่
เฮ้ยเขาได้เป็นเขาออกเทป
ไม่ได้เป็นแต่ไม่
ได้เป็น
รู้แล้วแต่ว่ามันไม่ได้เป็น long term ไง
คือ
อ๋อมันเริ่มต้นจากอย่างอื่นก่อน
ไม่พี่ไม่คือผมมาใช่ป่ะผมก็แบบว่ามุ่งมั่นแล้วว่าพอเรียนจบปั๊บยังไงต้องมาเป็นนักร้องให้ได้
อืม
ไม่ว่าจะดังไม่ดังจะเจ๊งไม่เจ๊งต้องเป็นนักร้องให้ได้
พี่จบอะไรนะ
อ๋อ
จบ International Business
แล้วพี่อยากเป็นนักร้อง
ใช่
ไปเรียนทำไมวะพี่
พี่ <laughs> เอาจริงๆนะ
เออ
เรียนพ่อแม่
อ่า
แม่บอกไว้เลยว่าแกอยากทำอะไรก็ทำขอให้ได้ใบปริญญามาติดบ้าน
อ่า
อ๋อเรียนให้แม่
ซึ่ง ใช่เรียนให้แม่แค่นั้นแหละแล้วพอจบปั๊บเราก็เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ปั๊บแล้วก็มาเมืองไทย
อ่า
มาเมืองไทยก็มาถึงแกรมมี่เลยมาถึงวันแรกปั๊บเอา demo วางที่แกรมมี่ป้อง
มั่นใจเหลือเกิน
เงียบแต่โชคดีที่พูดไทยได้อังกฤษได้
จบเมืองนอก อืม
และตอนนั้นในคลื่น 88 No Problem หาดีเจอยู่ดีเจเสาร์อาทิตย์ก็เลยไป
อ่า
อืม
สมัครเราอะไม่ได้อยากเป็นดีเจไม่เคยคิดมีความชอบเป็นดีเจเลยแต่คิดอย่างเดียวว่าถ้าได้เป็นดีเจเราจะได้ใกล้ชิดกับนักร้องและโปรดิวเซอร์
นักร้อง อ่า
จะได้แอบเอา demo ยัดให้ได้
อ่า
อ๋อคือก็ไม่เลิกความฝันนี้เหรอ
มีแผนมีแผนมีแผน
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นนัก
ทำไมผิดหวังครั้งที่หนึ่งแล้วพี่ไม่เลิกไปเลย
ทำไมอ่ะโอ้โหฝันตั้งแต่14จะบ้าเหรอมา25อยู่ดีมาทิ้งความฝันได้ไง
อ่า
ก็เป็นดีเจไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างน้อยมันมีตังค์เข้ากระเป๋าเราสามารถอยู่เมืองไทยต่อได้
ฮะ
อืม
เจอศิลปินก็ตีซีเอา demo ยัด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 
จำศิลปินที่ตีซีได้บ้างไหมใครบ้าง
พอพี่เบเอา demo ยัดเขาก็
นั่นแหละ แม่งก็ทิ้ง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 จนในที่สุด 4-5 ปีข้างหลังอ่ะถึงได้ออกอัลบั้มกับที่อังกอร์สมัยก่อน
อืมเพลง
แต่มันเป็นเพลงแบบป๊อปป๊อปนะ
ถ้าเอาเพลงนั้นมาออกสมัยนี้นะพี่ว่ามีโอกาสดังตอนนั้นน่ะเพลงนั้นดังแต่ไม่มีใครรู้เลยว่านักร้องคือกู
อ่า
เออใช่แต่เพลงนะจนแบบไปเจอพี่ในผับอะถึงรู้
ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหม
เออนี่
รักกันให้ดีนะ
สดๆนะ
ให้นานนะ
เฮ้ยโอเค
อยู่กันดีๆเนี่ยเคยฟังไหม
เคย
เห็นไหม
เฮ้ยมันดังนะ
ผมก็ไม่รู้จักวันหนึ่งไปเที่ยวผับและเห็นพี่เขาโชว์ตัวไงอ้าวไปเอาเพลงคนอื่นมาร้องทำไม <laughs> จนเขาบอกอันนี้ของเขา
ไม่แต่จะบอกว่าจุดแตกหักแล้วนะพี่ที่มาเลือกเป็นพิธีกรเนี่ยเพราะว่าคอนเสิร์ตไทยเกาหลี
อ่า
อืม
คอนเสิร์ตไทยเกาหลีจัดขึ้นที่ศูนย์เศรษฐกิจก่อนที่จะปิดไปสมัยก่อนนู้นเลย
ครับ
เข้าใจ
ขึ้นเป็นศิลปินและเป็นพิธีกรด้วย
ทำรวมกันเลย
ก็ร้องเพลงด้วยกับศิลปินไทยและศิลปินเกาหลี14วงเสร็จงานรับตังมือขวารับตังพิธีกรมือซ้ายรับตังนักร้อง
ศิลปินโอ้โห
ดูตังนักร้องกับตังพิธีกรกูเลิกเป็นนักร้องดีกว่า
ไม่แล้วพี่ฝึกยังไงจนมาเป็นพิธีกรขนาดนี้ในวันนี้
ไม่คือพิธีกรอ่ะเอาจริงๆนะพิธีกรมันเป็นสิ่งที่ดีเจของ A-Time ทุกคนต้องทำเป็น
อ่า
นั่นหมายถึงว่าเวลาเขาไปออกบูธไปออกบูธลูกค้า
อ๋อ
ต้อง
ไปตามมหาลัยต่างๆมัน
ต้องพูดเป็น
พูดเป็นลำดับเหตุการณ์
ต้องพูดกับคนเป็นต้องขึ้นนำศิลปินเข้าบนเวทีเป็นก็เลยเริ่มเป็นจากตรงนั้นมาแต่พอเราเริ่มสังเกตแล้วเฮ้ย
อืม
พิธีกรแม่งได้ตังค์ดีว่ะก็เลยเริ่มฝึกว่าและความสามารถเราคือโอเคไทยด้วยอังกฤษด้วย
นะ
อ๋อ
เราทำไทยยังไงก็ได้ให้สนุกเหมือนกับพี่โจอัครพลก่อนที่เสียชีวิตไป
เออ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 
อืม
ทำงานให้ตลกเหมือนนั้นเน็กหรือว่าถ้ามาอังกฤษเนี่ยจะทำยังไงให้ได้เหมือนกับพิธีกรเมืองนอกเอาความลงตัวแล้ว
อืม
มาแมทกัน
ผสมกันเป็นตัวเรา
แสดงว่าคุณแม่ส่งไปเรียน
เออ
Business International นี่ไม่ได้สูญเปล่า
ตอนนั้นส่งไปเพราะว่าตอนจบป .6 ปั๊บเราอยากเข้า บดินทร์เดชา
ครับ
อ่า
แล้วไปสอบแล้วไม่ได้
เออ
อ๋อ
แม่ก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าอยู่เมืองไทยไปไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนมันก็ได้ตังค์แค่นี้
อ่า
อ่า
ไปอยู่เมืองนอกดีกว่าก็เลยขายบ้านไปอยู่เมืองนอกกัน
ซึ่งพ่อแม่ก็ไปอยู่นู่นด้วย
ใช่
เนี่ยก็เหมือนกันจบป .4 แล้วแม่ก็ขายบ้านให้ไปอยู่ที่ปารีส
ขายหมูขายบ้าน
ที่ปารีส
ไปเลี้ยงควายอยู่โพธิ์ทองฮะ
ที่ไหนนะ
โพธิ์ทอง
โพทองโถเอ้ยพี่สมมติตอนนี้ถ้ามีคนดูอยู่ที่เขาเป็นแบบเด็กๆรุ่นใหม่แล้วเขาอยากเป็นแบบพี่พี่จะแนะนำเขายังไง
นึกว่าปารีส
ง่ายๆเลยปีนี้หลังโควิดทำตัวให้ว่างแล้วมาเจอกันที่ PKMC Camp เรากำลังสร้างแคมป์ให้กับพิธีกรรุ่นใหม่เอารุ่นเก่ารุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ด้วย
อย่างผมได้ไหม
ถ้าอยากจะเรียนเพิ่ม
เออเออเออ
ได้คือพี่กะว่ารับแค่100 คนก่อนเสาร์อาทิตย์แล้วพี่จะดึงไปสัก
อืม
3-4 คนที่รู้สึกว่าคนนี้แม่งเก่งจริง
อ่า
แล้วอีกหน่อยสักปีหน้าหรือปีต่อไปก็จะเปิดเป็นเอเจนซี่แล้วก็เอาพวกนี้3
อืม
คนจาก1ครั้งที่1กับที่2ที่3มารวมกันแล้วก็ปล่อยเขาไปทำงาน
โอ
อ๋อ
under agency ของ PK
้
โอ
โอ้ยมีสาวๆมิสแกรนด์อยากเป็นเยอะเดี๋ยวจะส่งเข้าแคมป์
้
อยากเป็นอะไรครับ
เป็นเนี่ยเรียนกับคุณเนี่ย
เนี่ย เสียงสองทำไมเสียงสองทำไม
เดี๋ยว
เสียงสองมาทำไม
ถามนิดนึงถ้าสมมตินึกถึงพิธีกร ดีเจพีเค อะไรคือจุดแข็งของคุณก็แต่ละคนมีจุดแข็งอย่างเช่นอ๋อโทษอย่างคุณไตรภพนี่ก็จะแบบมุมกล้องคารมที่คม
อ่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วเราต้องขึ้นเวทีอะไรของคุณ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเอาอย่างนี้ผมว่านะเป็นการลงตัวที่สุดระหว่างการผสมของภาษาไทยและภาษาอังกฤษเข้าด้วยกัน
เออใช่
อ๋อ
เอาจริงๆรู้จักพีเคมาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเห็นอารมณ์เสีย
เออ
ไม่มีพี่
เออเออเออ
ไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงของใบหน้า
ไม่เห็นโมโหอ่ะ
ไม่ค่อยเคยเห็นการเปลี่ยนแปลงของ hobby งานอดิเรก
ใช่
อ่า
ไม่ค่อยเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงหรือดูแลตัวเองยังไง
ผมเป็นคนอารมณ์ดีพี่เป็นคนที่คิดบวกมาก
อืม
เพราะว่า background ของผมเนี่ย คนรอบข้างจะคิดลบเยอะสมัยก่อนนะผมเป็นความรู้สึกว่าโตขึ้นมาไม่อยากเป็นแบบเขาเอาจริงๆเอาถ้าถามว่าอารมณ์ร้อนนะเคยมีเรื่องที่ทองหล่อ21โดนกระทืบโดนกระทืบมาแล้ว
อ๋อคือเรา 20
21 ไม่ใช่เราเป็นหนึ่งเราหนึ่งเสือกไปหาเรื่องเขา
เราหนึ่ง
แม่งโดนกระทืบ
เอา อันนั้นคือจิตใจก็
ไม่แล้ว
ไม่
คือ
พี่ควบคุมยังไง
นั่นคือสมัยก่อนแต่พอเรายิ่งโตเนี่ยพอเรายิ่งทำงานยิ่งได้เงินมากยิ่งมีชีวิตดีขึ้นเราเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากไปเสียเวลากับเรื่องปวดหัวเล็กๆน้อยๆของคนอื่น
เออ อืม
เออ
ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตตัวเองดีที่สุดให้มันบวกที่สุดมีบ้านที่เราอยู่แล้วสบายใจที่สุดตอนนี้47ใช่ป่ะแล้วเราคิดว่า
เออ อ่ะ
โอ้
จะ
เฮ้ย 47 เองเหรอ
อายุเยอะว่ะ
ทำยังไงให้อายุ40
เดี๋ยวขอพอดแป๊บนะ47โอ้อายุเยอะว่ะเหรอ
ไม่อันนี้ไม่เท่าไหร่อันนู้นเนี่ย
ไม่อันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
47 เองเหรอ
อันนี้เขาแก่กว่าคุณไตรภพ3 เดือนเอง
โอ้ยไม่ใช่
เอาต่อ
อะไรไงเอาต่อ
เออ
อายุ47จะทำยังไงให้ดูเด็กกว่า47คนอื่นๆทั่วไป
เออเออ
ทำไงบ้าง
เราก็คืออย่างเดียวคืออย่างแรกที่ต้องทำนะอาหารสำคัญสุด
เออ
คือไอ้เรื่องของทอดของหวานเนี่ยเราต้องทำใจทิ้งไป
อ่า
2คือออกกำลังกายอาทิตย์ละ6วัน
ไอ้เนี่ยตัวเต็งเลยออกกำลังกาย
และยิ่งช่วงนี้ยิมปิดปกติพี่จะ
มีโค้ชมา
มีวันจันทร์ครูมวยมา
อ่า
วันอังคารครูเวทมา
อ่า
วันพุธครูมวยเวทมวยเวทสลับกันอย่างนี้แต่ตอนนี้พอจิมปิดก็เอาครูมวยแม่งมาที่บ้านทุกวัน
อืม เออ
ต่อยแม่งทุกวันเลยได้ออกกำลังกายทุกวัน
ออกกำลังกายเต็มที่ นอนไหมนอนไหม
เนาะพี่สมัยก่อนนะไอตอนเที่ยวอ่ะเที่ยวเสร็จปุ๊บผับปิดเราจะถึงห้องตี 4 6 8 โมงเช้าต้องไปทำวิทยุแล้ว
อ่า
ทำได้
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่านอนดีกว่าเพราะว่าการนอนเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด
<laughs> ถูกต้อง แต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่ดีที่ผมแนะนำให้เขาไป
อ่า ครับ
ใช่
อยากรู้ใช่ไหม
อะไรครับ
มา มาแล้ว อันนี้ผมแนะนำเขาเองกาแฟลิฟเน็ตเป็นไงอ่ะคุณเล่าคุณเล่า
ไม่คือต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าสมัยคือตั้งแต่โตมาเนี่ยเป็นคนที่ชอบกาแฟมาก
อ่ะ อืม
ไอ้กาแฟที่มันใส่ครีมใส่น้ำตาลที่มันอร่อยอร่อยพี่คือกินได้ทั้งกาแฟและเป็นของหวานด้วย
โอ้โห
แล้วก็ชอบกินคือแล้วยิ่งทำงานเป็นดีเจพิธีกรเราก็ชอบกินใช่ไหมน้ำหนักไม่ขึ้นก็ตอนแรก
อืมอืมอืม
เออ
ก็งงว่าเอ๊ะอาหารเราก็กินดีออกกำลังกายออกทำไมถึงน้ำหนักขึ้นกลับมาดูอ๋อเพราะไอ้กาแฟ
เออ
เออ
เพราะกาแฟมันอ้วนก็เลยตัดใจไปกินกาแฟดำ
อ่า
เออ
อเมริกาโน่ใช่ไหม
อ่า อืมอ่ะ
ใส่น้ำแข็งแล้วกินร้อนๆก็ได้
เออ
อ่า
แต่เสียอย่างเดียวมันไม่อร่อย
เดี๋ยวจริงๆกาแฟดำผมก็กิน
มันไม่อร่อยก็เพราะอีตานี่แหละตาพี่ชายของเรานี่แหละ
อืม <laughs>
มารายการพี่บ่อยๆเว้ยแล้วพีเค
เออ
ลองนี่ Livnest ตัวนี้
นี่
อ่า
สะกด LIVNEST นะพี่งงว่าเฮ้ย
เออ
Livnest ดียังไงพี่
อ่า
จะบอกว่านี่คือเครื่องดื่มสำหรับคนที่ใส่ใจตัวเองนี่คือกาแฟผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือตา
เออ
อืม
Livnest
เออ
แต่ข้อเจ๋งคือพอชงร้อนๆจากกาแฟโรบัสต้าที่กลิ่นหอมมากๆเลยนะนี่
อืม
เออ
อ่
รู้นี่รู้นี่
เออเออ
า
คือกาแฟโรบัสต้าต้องบอกผู้ชมก่อนครับว่า
อ่ะ ผมช่วยคุณชงอ่ะคุณพูดไปผมทำงานให้คุณอ่ะ
นี่ กาแฟโรบัสต้าสายพันธุ์ไทยนะเจ้าตัวนี้ทั้งคุณภาพทั้งรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมหอมละมุนด้วยมีส่วนผสมหลักของถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือไป
อืมอืม อืม
Google ดูว่ามันดียังไง เราพูดไม่ได้คุณไปดูเองว่ามันดียังไง
เออเออ
และที่สำคัญมันหวานมันหอมอร่อยนะแต่ความหวานนะได้จากชูคราโรสเจ้าตัวนี้มาแทนน้ำตาล
โอ้
พอชงปุ๊บเนี่ยกลิ่นอาจจะทะลุแมสเลยนะของกาแฟโรบัสต้าแต่ข้อดีคือไม่มีกลิ่นสมุนไพรให้กวนใจอย่างแน่นอน
อ๋อเหรอ
บอกได้เลยว่ารสชาติมันกลมกล่อมอร่อยเข้มข้นและที่สำคัญครับเป็นซองพกพาสะดวกมากอ่ะ
นี
เช้าๆนะทานแบบผมนะ1ซองใช่ไหมบ่ายๆแนะนำทานเย็นแบบ
่
อ๋อเช้าทานแบบชงร้อนบ่ายๆทานแบบชงเย็นๆ
นี้ ใช่ ขอน้ำแข็งเต็มแก้ว ขอเจ้านี่แค่ขอลิฟเนสขอแค่2ซองแค่นั้นเองชงเหมือนชงร้อนออกมาปั๊บใส่เข้าไปในแก้วแล้วเดี๋ยวเย็นๆเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนบ่ายเนี่ยสุดยอดมากคือต้องบอกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมว่าเจ้า Liveness เป็นกาแฟจากบริษัท Nova Organic และบริษัท Nova Organic เนี่ยเขาอยู่คู่กับคนไทยมากว่า
ขออนุญาตนะ
9 ปีแล้วคือคนไทยเนี่ย
โอ้โห
อุดหนุนพวกเราเราก็อยากจะตอบแทนสู่สังคมด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายอย่างเช่นบริจาคเพื่อซื้อเครื่องตรวจการนอนหลับและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับสถาบันโรคทรวงอก
ครับ
อืม
มอบเครื่องดื่มกาแฟโกโก้ให้ผู้มาบริจาคโลหิตที่สภากาชาดไทย
อ่า
ล่าสุดนะเขาเอาถั่งเช่ากาแฟและสิ่งของต่างๆเนี่ยมอบให้กับพี่ไทยเป็น
โอ
อืม
ตัวแทน้นำมาให้กับพี่น้องในชุมชนด้วย
สุด
อ๋อ
นั่นเอง
ยอด
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าอยู่คู่คนไทยมา 9 ปีแล้วเจ้าเนี้ยในราคาดีๆแบบเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งวิธีในการขอบคุณลูกค้าที่น่ารักกับเราตลอด
อ่ะ
9 ปีกันแล้วกัน
โปรโมชั่นเด้งๆมา
อ่ะจัดไปนะพร้อมยังพี่
พร้อม
ผมจะจัดโปรโมชั่นที่ดีกว่าเวลาพี่ไปรายการผมอีก
โอ้ จะอยู่ทำไมไปเลย
เฮ้ยดูดิ ยังไง
มา
คือจะบอกว่าโปรที่จัดมาในวันนี้นะฉีกกฎทุกการช็อปเรียกว่าโปรช่วยกันในวิกฤตโควิด -19 แบบนี้ถ้าไม่ใช่โรงงานมาเองทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่บริษัทโนวาออร์แกนิกนี้ทำไม่ได้แน่นอนเลยเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วนี่คือโปรโมชั่นที่ดีที่สุด
สั่งซื้อกาแฟผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือ 1 ชุด 10 กล่อง รวม 100 ซอง และรับฟรีทันที กาต้มน้ำไร้สายสแตนเลส ความจุ 1.8 ลิตร 1 เครื่อง และถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B อีก 1 กล่อง ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 990 บาท พิเศษ สั่งซื้อ 2 ชุด รับฟรีทันที คอลลาเจนไดเปปไทด์ plus แคลเซียม 1 กระป๋อง 120,000 มิลลิกรัม ทานได้นาน 1 เดือน สามารถนำคอลลาเจนไปใส่ในกาแฟทานได้เลย ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ขอจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละ 2 ชุด โทร 02 026 5888 หรือ Line @lp88
แต่บางคนบอกว่าเฮ้ย
มีเล็กๆชุดเล็กไหม
10 กล่องเยอะไปว่ะเอาอย่างนี้
อืม
ชุดทดลอง3กล่องก็มีราคาเพียงแค่300 บาทและ3 กล่องคุณสามารถทานได้1เดือนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอ้ยไม่เชื่อคนในทีวีอยากจะเดินไปซื้อเดินไปซื้อเองก็ได้กาแฟลิฟเนสของเราเนี่ยมีที่บูธวัสัน
ครับผม นะฮะ
CJ Supermarket ร้านขายยาเพียวในบิ๊กซีแล้วก็ Tesco Lotus ด้วย
นะแต่ย้ำนะครับไม่มีโปรโมชั่นนี้เด็ดขาดโปรโมชั่นนี้ต้องโทร
อ่า
เอาอย่างนี้ง่ายๆกันแล้วกันอะไรก็ตามที่เอาเข้าปากเราอ่ะผมกับพี่ณวัฒน์ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว
ทันที ยินดี
และอะไรก็ตามนะครับที่เขาไปขายใน CJ ขายใน 7-Eleven ได้เนี่ยแสดงว่าของเขาต้องมีมาตรฐานสูง
ครับ
ถูกต้อง
มาก คุณได้ทั้งความอร่อยคุณได้ทั้งความคุ้มค่าตอนโทรไปนะถามเรื่องว่ากาต้มน้ำยังมีอยู่ไหมถ้ามีสั่งเลยแต่ถ้าไม่มีรอรายการอื่นไม่ต้องห่วงเอาจริงๆพี่
สอง ถูกต้อง
กาต้มน้ำไปเร็วมาก
คุณ
พี่
อ่ะ
จะไม่
ย้ำเบอร์อีกทีย้ำเบอร์อีกที
020265888 หรือว่า Line @lp88 88
เอาโปรโมชั่นอีกครั้งชัดๆเลยฮะมา
ย้ำเลย
สั่งซื้อกาแฟผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือ 1 ชุด 10 กล่อง รวม 100 ซอง และรับฟรีทันที กาต้มน้ำไร้สายสแตนเลส ความจุ 1.8 ลิตร 1 เครื่อง และถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B อีก 1 กล่อง ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 990 บาท พิเศษ สั่งซื้อ 2 ชุด รับฟรีทันที คอลลาเจนไดเปปไทด์ plus แคลเซียม 1 กระป๋อง 120,000 มิลลิกรัม ทานได้นาน 1 เดือน สามารถนำคอลลาเจนไปใส่ในกาแฟทานได้เลย ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ขอจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละ 2 ชุด โทร 02 026 5888 หรือ Line @lp88
เพราะว่ากาแฟลิฟเนสของเราเนี่ยรับประกันความพึงพอใจในรสชาติครับไม่อร่อยจริงหรือว่ามีกลิ่นสมุนไพรคืนเงินเต็มจำนวนโนวาคุ้มค่าทุกการช็อปครับ 02 026 5888 หรือว่า Line @lp88 นั่นเอง
ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้คุณต้องโทรนะครับและคำถามแรกคือกาต้มน้ำสแตนเลส 1.8 ลิตรยังอยู่ไหมถ้าอยู่จัดไปเลยนะครับเต็มที่ได้แค่2สิทธิ์เท่านั้นต่อ1คนนะครับเดี๋ยววันหลังจะคุยต่อจะคุยหลายเรื่องเลยเขามีเรื่อง
หมดหรือยัง
story ที่ดีมากในนิวยอร์กรวมถึงวิธีการใช้ชีวิตแต่วันนี้ลาก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววันหลังมาคุยเอาเป็นแบบอย่างเอาแบบ
ได้
นั่นคือเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับก่อนจะจากลากันไปในวันนี้ก็มีเรื่องหนึ่งอยากจะพูดนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย บางทีเวลาที่นั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆเนี่ยมันมีภาวะอย่างนี้อยู่
ครับ
บางทีเราก็จะนั่งคิดเราคิดนะเราคิดนั่งคิดเราคิดเราก็จะอยู่เฉยๆ
ครับผม ครับ
แต่นี้ถ้ามันวันเดียวไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราก็ออกนอกบ้านมะรืนนี้เราก็ออกนอกบ้านไปแล้วแต่ถ้าเกิดเราอยู่ทุกวัน
ครับ
แล้วเราก็นั่งคิดอย่างนั้นทุกวัน
ครับ
เราจะกลายเป็นคนอยู่โดดเดี่ยวนะครับ
โอ้โห
คนในบ้านยังมีนะฮะอย่าลืมนะฮะ อย่าลืมนะว่าเขาถามว่าเป็นไรหรือเปล่าเปล่าไม่ได้เป็นไรฉันนั่งเล่นๆนั่งคิดเฉยๆไอ้ฉันนั่งเล่นฉันนั่งคิดเฉยๆเนี่ยเป็นอาทิตย์เป็นเดือนแล้วนะฮะ
ไปกันใหญ่นะฮะ
ฮะ
ไปกันใหญ่อย่าครับอย่าคิดคนเดียวฮะ
ครับ
คุยกันบ้างก็ได้
ครับ
คุยเถอะครับคุยเรื่องละครคุยเรื่องอะไรก็ได้คุยเรื่องดีๆคุยเรื่องที่เราเคยไปเที่ยวที่นั่นที่นี่จำได้ไหมเธอดอกไม้สวยจำได้ไหมอะไร
ครับ อืม
หาสิ่งดีๆใส่ชีวิต เวลาหาสิ่งดีๆใส่ชีวิตต้องหาเองนะครับ แล้วเวลาหาเรื่อง ก็หาเองนะฮะ
ครับ
ไม่งั้นก็จะเรียกคำว่าหาเรื่องนะฮะ
อืม
เธอหาเรื่องเองนั่นแหละฮะนั่นแหละฮะอย่าหาเรื่องหาสิ่งดีๆใส่ชีวิตลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ